สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
หลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้ออกประกาศผลการนับคะแนนเลือกตั้งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเป็นทางการแล้ว ล่าสุดพรรคขนาดเล็กประกอบด้วยนายลิขสิทธิ์ ใสกระจ่าง หัวหน้าพรรคพลัง นายคฑาเทพ เตชะเดชเรืองกุล หัวหน้าพรรคเพื่อชาติไทย นายมนัส โกศล หัวหน้าพรรคแรงงานสร้างชาติ เตรียมดำเนินการฟ้องร้องต่อศาลปกครอง โดยกลุ่มพรรคดังกล่าวเชื่อว่าผลการนับคะแนนของกกต.มีการรวมคะแนนและคำนวณสสที่แต่ละพรรคได้รับมีความผิดปกติไม่โปร่งใส เนื่องจากพบว่ามีการบวกเพิ่มจำนวนบัตรดีจำนวน ห้าแสนเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนเข้าไป ซึ่งเกินความจริงไปจำนวน สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คะแนน เอื้อประโยชน์ต่อพรรคใหญ่หรือไม่ ทั้งที่ความจริงต้องบวกเพิ่มแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คะแนนเท่านั้น โดยสี่พรรคที่ต้องได้สสคือพรรคพลังประชารัฐเพิ่มหนึ่งที่นั่ง พรรคพลังได้หนึ่งที่นั่ง พรรคเพื่อชาติไทยได้หนึ่งที่นั่ง พรรคแรงงานสร้างชาติได้หนึ่งที่นั่ง แต่กลับเสียโอกาสไปเพราะความพิสดารของกกต.ที่บวกเพิ่มจำนวนบัตรดีเกินจริงไป สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คะแนน ก่อนหน้านี้
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้เผยแพร่รายงานผลการเลือกตั้งสสทั่วไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเป็นทางการ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่าน Website อี ซี ที รีพอร์ต ดอท คอม สรุปมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สามสิบเก้าล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง จากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ห้าสิบสองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ คน โดยการนับคะแนนสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเป็นบัตรดี สามสิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดสิบเอ็ด ใบ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งสอง บัตรเสีย หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ใบ คิดเป็นร้อยละ สามจุดหกเก้า ใบ ไม่เลือกผู้ใด แปดแสนหกหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบห้า ใบ คิดเป็นร้อยละ สองจุดหนึ่งเก้า ส่วนแบบบัญชีรายชื่อผู้มาใช้สิทธิ์ สามสิบเก้าล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง เป็นบัตรดี สามสิบเจ็ดล้านห้าแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ใบ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดเก้าหก บัตรเสีย หนึ่งล้านห้าแสนเก้าพันแปดร้อยสามสิบหก ใบ คิดเป็นร้อยละ สามจุดแปดสอง บัตรไม่เลือกผู้ใด สี่แสนแปดหมื่นสองพันสามร้อยสาม ใบ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดสองสอง ทั้งนี้ยอดผู้มาใช้สิทธิ์แบบบัญชีรายชื่อมีจำนวนน้อยกว่าแบบแบ่งเขตจำนวน เก้า คน เนื่องจากผู้มาแสดงตนรับบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเพียงใบเดียว แล้วไปลงคะแนนโดยไม่รับบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ สำหรับผลการนับคะแนนสรุปว่าพรรคการเมืองที่ได้สสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งมากที่สุดคือพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลได้ที่นั่งเท่ากันคือ หนึ่งร้อยสิบสอง คน พรรคภูมิใจไทย หกสิบแปด คน พรรคพลังประชารัฐ สามสิบเก้า คน พรรครวมไทยสร้างชาติ ยี่สิบสาม คน พรรคประชาธิปัตย์ ยี่สิบสอง คน พรรคชาติไทยพัฒนา เก้า คน พรรคประชาชาติ เจ็ด คน พรรคไทยสร้างไทย ห้า คน พรรคเพื่อไทยรวมพลัง สอง คน และชาติพัฒนากล้า หนึ่ง คน ส่วนสสบัญชีรายชื่อพบว่าพรรคก้าวไกลได้คะแนนรวม สิบสี่ล้านสี่แสน สามหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนนทำให้ได้จำนวนสสบัญชีรายชื่อ สามสิบเก้า คนพรรคเพื่อไทยได้คะแนนรวม สิบล้านเก้าแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คะแนน สส ยี่สิบเก้า คน รวมไทยสร้างชาติ สี่ล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยแปด คะแนน สส สิบสาม คน พรรคภูมิใจไทย หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยสอง คะแนน ได้สส สาม คน พรรคประชาธิปัตย์ เก้าแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบเก้า คะแนน สส สาม คน พรรคประชาชาติได้คะแนนรวม หกแสนสองพันหกร้อยสี่สิบห้า คะแนน ได้สส สองคน ส่วนอีก สิบเอ็ด พรรคจะได้สส หนึ่งคนเท่ากัน ประกอบด้วยพรรคพลังประชารัฐ พรรคเสรีรวมไทย พรรคไทยสร้างไทย พรรคประชาธิปไตยใหม่ พรรคใหม่ พรรคชาติพัฒนากล้า พรรคท้องที่ไทย พรรคชาติไทยพัฒนา พรรคเป็นธรรม พรรคพลังสังคมใหม่ และพรรคครูไทยเพื่อประชาชน สำนักงานกกตแจ้งว่าการคำนวณสสบัญชีรายชื่อที่มีการเผยแพร่เป็นการคำนวณเบื้องต้นเท่านั้น โดยสำนักงานจะต้องเสนอให้กกตพิจารณาประกาศผลการเลือกตั้งต่อไป ส่วนการประกาศผลการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตนั้น กกตจะต้องตรวจสอบเบื้องต้น หากพบว่าการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม และมีจำนวนสสไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบห้าของเขตเลือกตั้งทั้งหมด กกตต้องประกาศผลการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จโดยเร็ว แต่ต้องไม่ช้ากว่า หกสิบ วันนับแต่วันเลือกตั้ง โดยก่อนการเลือกตั้งทางกกตมีการตั้งเป้าให้มีจำนวนบัตรเสียไม่เกินร้อยละสองแต่จากรายงานการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการที่เปิดเผยพบว่าบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตมีบัตรเสียร้อยละ สามจุดหกเก้า ส่วนแบบบัญชีรายชื่อมีบัตรเสียร้อยละ สามจุดแปดสอง